สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เนาะ มีรถอะไรมาจอดตรงนั้นนะครับพี่น้องเนาะ เขามาจอดทำอะไรเนาะ มาจอดทำอะไรนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นรถใครนะครับพี่น้องเนาะไม่รู้เนาะ นะครับ <coughs> นี่นะครับ เอฟ ซี บรรยากาศเนาะ จอดอยู่ตรงนั้นนะครับไม่รู้เป็นรถใครเนาะ ตรงลานพญานาคเก่านะครับ เอฟ ซี ก็จอดรออยู่ตรงนั้นนะ ติดเครื่องอยู่นะครับ เอฟ ซี ไม่รู้เป็นรถใครนะครับ เอฟ ซี ตอนนี้เนาะ ตอนนี้นะครับเนาะ ไม่รู้จอดทำอะไรนะครับ เอฟ ซี มีรถใครมาจอดอีกแล้วนะครับพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เนาะ วันนี้ก็ชะลอทั้งวันนะครับพี่น้องเนาะ แต่มาจอดตรงลานตรงนั้นเนาะ ไม่รู้มาหาอะไรนะครับ เอฟ ซี ยังอยู่นั่นอยู่นะพี่น้องรถเนาะ ติดเครื่องอยู่ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่รู้มาทำอะไรเนาะ หลายคันนะพี่น้องวันนี้เนาะ จอดอยู่ตรงนั้นเนาะตรงลานนะครับ เอฟ ซี นะ เห็นไหม ตรงลานองค์ปู่รถนั่นน่ะนะ ติดเครื่องอยู่นะครับตอนนี้เนาะ จอดอยู่ในร่มเอาหัว เข้าไปในลานตรงนั้นนะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ ลานปูนตรงนั้นเห็นไหมนะ เป็นรถแต่งซิ่งนะพี่น้อง เอฟ ซี นี่ครับสถานการณ์ล่าสุดนะ เอฟ ซี เนาะ ที่กกอกเนาะ เพิ่งเข้ามาจอดเนาะเมื่อกี้เนาะ เข้ามาจอดเนาะ นะครับ วันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ตั้งด่านด้วยพี่น้องเนาะ อยู่ตรงเลยก้นบุ่นไปนะครับพี่น้องเนาะ หรือมีการดักสกัดอะไรสักอย่างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จอดอยู่ตรงนั้นเนาะ เอามาดูด้วยกันนะครับ เอฟ ซี มาดูด้วยกัน กำลังอยู่ตรงนั้นนะครับ เอฟ ซี แต่เดินเข้าไปแล้วไม่มีคนลงนะ หรือยังไงเนี่ยพี่น้องเนาะมันมี ป่าบังอยู่นะครับ รถนั่นนะ เห็นไหมนะ ซูมให้ดูนะครับ มันก็สีเขียวเหมือนใบไม้เป็นรถแต่งซิ่งนะครับ เอฟ ซี นะ ติดเครื่องอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับพี่น้องเนาะ จะห้านาทีแล้วก็ยังไม่ไปไหนเนาะ นะครับก็สโลมาตั้งแต่อยู่นี่แล้วนี่ สโลมาตั้งแต่นี่แล้วนะครับ เอฟ ซี นี่ มาดูกันนะครับเนาะ จะไปหรือเปล่า นะครับ ไม่ใช่รถแถวนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ใช่รถแคนแถวนี้เนาะ แต่เดินไปดูแล้วล่ะเมื่อกี้นี้เนาะ เดินไปดูแล้ว ไม่รู้เป็นรถใคร นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนาะ หรือมาหลบตรงเขาตั้งด่านหรือเปล่านะ เอฟ ซี เนาะ มีรถเอ่อ เจ้าหน้าที่ ตั้งด่านไม่รู้สดักสกัดอะไรเนาะ สองคันอยู่ตรงเขาก้นบุ่นนะครับ เอฟ ซี ยังไม่ไปไหนเลยนะครับ เอฟ ซี เนาะ ไม่รู้ ว่ามาจอดทำอะไร นะครับ แต่ก็เดินไปดูแล้วนะไม่เห็นใครลงมาจากรถนะ แต่สตาร์ทเครื่องรถทิ้งไว้เนาะ จอดตรงร่มตรงนั้นพอดีนะครับ เอฟ ซี มาดูกัน นะครับ เราก็ถ่ายไว้นะครับ เอฟ ซี เนาะ ถ้าแปลกๆไม่รู้มาแบบไหน นะครับ <coughs> ผมก็นี่แหละเพิ่งมาจากพาโพไปหาหมอเนาะ พอนั่งอยู่ด้านนอกก็ได้ยินเสียงรถก็ออกมาดูนะครับเนาะ ออกมาดู นะครับนี่นะ ถ่ายไปเป็นหลักฐานนะครับ เอฟ ซี เนาะ รถคันนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นสีเขียวนะเหมือนใบไม้เลย มันจะกลมกลืนกันพอดีนะพี่น้อง เอฟ ซี ติดเครื่องไว้อยู่ตอนนี้ ก็รถกระจกอยู่ผมก็เหลียวมองอยู่นะครับพี่น้องเมื่อกี้นี้เนาะ ตอนขับรถผ่านมาตรงนี้เนาะ นะครับ ดูกันไปนะครับ เอฟ ซี จะมีออกมาหรือเปล่า หรือมาไปไหนไปไปไหนเราก็ไม่รู้นะครับ นี่รถจอดตรงนี้รถนั่นน่ะนะ มันจะสีเดียวกันกับใบไม้เลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ รถจอดอยู่ตรงนั้นนะ จะสิบนาทีแล้วยังไม่ไปไหนอยู่ ก็รอดูไปเรื่อยๆนะครับ เอฟ ซี ว่าจะมาอะไรทำอะไรนะครับเนาะ หรือจอดอะไรนะครับเราก็ไม่รู้เนาะ หรือหลบอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ มันไม่ใช่รถคนในพื้นที่นะครับเนาะ ถ้ารถแปลกๆมาเราจะรู้ได้เลยนะ มันก็แปลกๆมาเยอะช่วงนี้นะ ถ้าปกติเขาไม่จอดแบบนี้นะ เขาจะไปเลยนะครับ อันนี้ แปลกๆเนาะ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะ อันนี้ไม่รู้จอดทำอะไรนะครับเนาะ ก็รอดูนะครับรอดูตอนต่อไป นะ เราไม่รู้แหละมันเป็นรถใครเนาะ ไม่รู้มาทำอะไร นะครับ นี่จอดอยู่ตรงนั้นนะ ยังติดเครื่องอยู่เนาะยังไม่ไปไหนนะครับ เอฟ ซี ตรงลานพอดีนะ ลานองค์ปู่เก่านะครับ เอฟ ซี ก็จะมีลานปูนเนาะก็มีร่มตรงนั้นเนาะก็ไปจอดตรงนั้นนะ ยังไม่ไปไหนนะ จะสิบนาทีแล้วนี่ นี่นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ